ปั่นอาหาร
ไม่ลงสงสัย
คุณแม่ปั่นอาหารให้น้องตังๆ อาหารเป็นอาหารแมวเป็นโรคไตใช่ไหมคะ
มาเร็วลูกมา ลงลง
ปั่นเสร็จเดี๋ยวก็จะใส่ไซลิง
นะขอพัดลมเลขหนึ่งให้หน่อย
ป้อนตังๆ ทำไงต่อคะ
ใช่แหละยังไม่ได้เปลี่ยนแว่นแว่นมันดำเลยเห็นอะไรมืดไปหมด <laughs> เห็นอะไรก็มืดไปหมด แว่นมันดำ
คุณแม่มาทำอาหารป้อนเจ้าน้องตังๆ
การกระจาดนะ
ที่เป็นทั้งโรคไตและโรคเอดส์
นั่นแหละนั่นใส่
ไม่ยอมกินอะไรต้องให้อาหาร ทางหลอด แล้วก็ต้องให้น้ำเกลือ ไงต่อคะ อุ้ยยุงเยอะห้องเนี้ย
แป๊บเดียวเวลาป้อนไม่นานอาวุธ นานเลย
ชำนาญแล้วเหรอคะ
เก่งแล้วจ้ะ
ถามกันว่าชำนาญเลย
ยืนยืนยืน
ขอแว่นตาไม่มาเปลี่ยนมองไม่เห็นปากเจ้าตัง น่าก็ต้องปิดพัดลมมั้งต้องปิดพัดลมให้แม่
ให้อาหารน้องตังๆเหมือนคนก็ให้อาหารทางสายยาง
แม่เคยคิดจะให้เอมาถ่ายไหมเนี่ย ถ่ายรูปแม่ตอนป้อนตังหน่อยสิ
แมวก็ให้อาหารทางหลอด ทำยังไงคะ อ๋อ ใส่ไปในซอกมุมปากนี่เอง
ตอกนี่ นี่ตอกปาก
ใส่มุมปากเข้าไปเรื่อยๆค่ะ
นี่
แต่งตัวสวยอย่างดีสิ
นี่
มาป้อน
มานั่งป้อนข้าวแมว
ก็ลูกคนเล็กอ่ะ
พยาบาล ลูกคนเล็กของแม่
ลูกคนเล็กอ่ะไม่ยอมกินข้าวป่วยน้องป่วย
ลูกคนเล็กน้องคนเล็ก น้องคนเล็กป่วย
น้องคนเล็กป่วยก็ต้องป้อนนะคะ
ลูกชายคนเล็ก
ลูกชายคนเล็กป่วยก็ต้องป้อน
น้องชายคนเล็กป่วย ก็ต้องป้อน
คนโต ลูกชายคนโตมาเจ็บมือ
น้องชายคนเล็กป่วย
ลูกชายคนโตเจ็บมืออ่ะ
คุณเอเขาก็บอกเหมือนกันว่า น้องชายป่วย น้องชายป่วยได้ยุ่งเลย
น้องชายคนเล็กป่วยเนาะลูกชายคนเล็กป่วย แล้วก็ลูกชายคนโตก็เดี้ยงมือเดี้ยงค่ะ คุณแม
แม่เลยต้อ่งป้อนเอง
ก็เลยต้องจัดเองค่ะลูกสาวไม่ได้อยู่บ้านนี้ สาวก็ถ่ายคลิป ให้ด
ถ่ายคลิปู ป้อนจนชักชำนาญแล้วตอนนี้
ขำๆค่ะ
โอ้ไปกินข้าวไปสองคน
กินข้าวสองคนสิคะ
คนนั้นไม่ได้ไป
โชว์
อร่อยเลยค่ะ น้องต่างๆก็ขนาดอร่อยอย่างนี้ก็ไม่ยอมกินเองนะคะ
เข้าไม่ได้
ฉันคนนี้กินข้าวไม่ได้ ป่วยเป็นหลายโรค
ยังไม่ทันได้โต
โรคไตค่ะโรคไต
ต้องกินเป็นโรคไตแล้วก็โรคเอดส์ต้องกินแบบนี้มากี่ปีแล้วคะคุณแม่คะ
ปีกว่าแล้วค่ะปีกว่าจะ 2 ปีแล้ว
ปีเข้าตุลานี้ก็ 2 ปีแล้วค่ะ
จะ 2 ปีแล้ว
น้องตังๆอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะน้องตังๆน้องตังๆก็
8 ปีมั้ง 8 ป่ะ
8 ปีแล้วค่ะเกิดปี
80แล้ว
80
5เกิดปี
8 ปี 80
59 ค่ะ ตอนนี้ก็เข้า8 ปีกว่าแล้วค่ะ80ประมาณนั้นนะคะ
นี่คนป้อนก็80 กว่าคนกินก็80 กว่า
ป้อนเร็วนะคะแป๊บเดียวจะหมดแล้วค่ะ
บ่ได้ยากหรอกป้อนน่ะเราป้อนแป๊บเดียวก็เสร็จละ
คนป้อนก็ 80 กว่าคนกินก็80กว่า
ป้อนไม่ยากค่ะเพราะน้องตังๆเป็น แมวที่ไม่ดื้อค่ะว่าง่าย <laughs>
คนป้อนก็80 กว่า
นี่คืออาหาร
ดีนะบ่ได้ใช้ทางใส่ยาง นอนตัง
หลอดหนึ่งก็จิ้มไปสองสามหนค่ะก็หมดค่ะน้องตังๆอร่อยไหมคะน้องตังๆ
ป้อนไม่ยาก สี่หลอดหนึ่งสี่ครั้งพยาบาลก็สอน
หลอดหนึ่งก็
สี่ครั้ง
สี่ครั้งนะคะ
พยาบาลก็สอนอยู่แล้วหมอสอน หลอดหนึ่งสี่ครั้ง
แต่งตัวซาช่วย
หนึ่ง อ้าว
ก
ดิ้
มๆหน่อยสิก้มๆไงล่ะคะ
สองแงนดิ สาม
ไม่เห็นมันก็ไม่ล่ง
สี
หมดแล้วเหรอคะยังเกือบแล้วค่ะ
ยังยังยัง
ก็เหลืออีกเยอะเหมือนกันนะคะนี่
ทำแหละ บอกให้กินเองมั่ง
ก็เยอะอยู่นะ
จะกินเลอะเองอ่ะ
ไม่กินหรอกก็เหมือนคนที่ต้องใส่สายยางกินเองไม่ได้ไงคะ
ใช่เป็นคน
แมวก็ต้องใส่หลอดค่ะเพราะไม่ยอมกินเองค่ะแมวป่วยมันก็ไม่อยากกินนะคะ
นานๆมาคือคุณปู่เราเอาอยากกินหมูกับสเต๊ะ
แต่
เอามาให้เคี้ยวสอง
กินคำเดียว
เงียบเงียบไปโอ๊ยเราอะไม่เอาละเราอะ
ไม่อร่อยด้วยไม่อร่อยกินแล้วก็ไม่อร่อยด้วย
มันไม่อร่อยด้วยไงถ้าอร่อยมันก็กินถ้าเอากุ้งมาให้คงกินแน่แหละ
แต่หมอไม่ให้กินใช่ไหมคะ
หมอไม่ให้กินหมอไม่ให้กิน
ตังอร่อยไหมลูก
อร่อยไหมลูก
ตังอร่อยไหมลูก
ตังบอกไม่อร่อยเลย จำเป็นต้องกินเนาะ
กินจะได้มีเรี่ยวมีแรง
กินจะได้มีแรงวิ่ง
อยู่ต่อวิ่งต่ออยู่ต่อไป
จับแมงวันเนี่ยแมงวันตัวหนึ่งมันเข้ามาในห้องไอ้เจ้าตังไล่จับ
มันตับกินเลย ไม่รู้จะได้จับอะไรก็จับแมงวันนี้แหละค่ะจับยุงนะหนูเต็มเลยยุงห้องเนี้ย
จับ
หลอดสุดท้ายหรือยังคะยังอีก
นะจะได้โดดน้ำหน่อย
เติมน้ำนิดนึงเป็น อันนี้เป็นหลอดสุดท้ายเติมน้ำนิดนึงมันจะได้ง่ายๆหน่อยค่ะ
ก่อนนะ โดดไปขึ้นจานจับไว้นะ
เดี๋ยวกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
กินน้ำก่อนเดี๋ยวหลอดเดียวลูก
อ่า
หลอดเดียวจบแล้ว ยังเคี้ยวอีกยังเคี้ยวอีก
อเล็ดเลยค่ะ
เอาละเอาไป
เอาไป
ได้
เราไปเที่ยวกันต่อได้แล้ว
เช็ดปากก่อนลูก
เช็ดซะใหญ่จานเช็ด ลืมเช็ดปากทุกทีเลยฉันนะ
เช็ดปากลูกชายแปรงฟันด้วยไหมคะต้อง
ไป
ไปได้ไปเที่ยวได้แล้ว
อาจารย์ไป
ไปเถอะลูกเช็ด